ตอนเดียว 2.2 บรรทุกต่อตู้พร้อมเครื่องทำความเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์เกตนะคะ ที่อีซูซุคิงส์ยนต์สาขาปากช่องอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เกตมีส่งมอบรถ 1 คัน เป็นตอนเดียว 2.2 รุ่นตัว B นะคะอันนี้สีขาวราคารถอยู่ที่ 595,000 บาทนะคะ ตัว B เนี้ยจะเป็นเครื่อง 2.2 กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำ ตัวรถเป็นสีขาว ไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดานะคะ แล้วก็จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดสเปคเป็นตู้พร้อมเครื่องทำความเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ยี่ห้อของโคเวนะคะ ติดตั้งกับตู้อลูมิเนียมสีเดียวกับตัวรถเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว B นะคะ ตอนเดียวรุ่นตัว B ที่ภายในเป็นกระจกมือหมุนนะคะ แล้วก็ พาดูภายในก่อนเลย <laughs> ภายในของตัวตอนเดียวเกรดตัว B นะคะ ก็จะเป็นกระจกมือหมุนราคา 595,000 บาท แล้วก็ กุญแจจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ คันนี้เกตติดตั้งกล้องมองหลังให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เบาะหนัง PVC อย่างดีเลย แยกปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวตู้เนี้ย ตู้อลูมิเนียมนะคะ ติดตั้งจากอูเบิล8ริ้ว ความสูงภายนอกอยู่ที่1.90 เมตรแล้วก็ความสูงภายในอยู่ที่1.70 เมตรนะคะ ลูกค้าน่ะใช้ในการบรรทุกสินค้าสดอย่างเช่นหมูสด แล้วก็ไก่สดนะคะ คันนี้ลูกค้าก็มีอาชีพ วิ่งรถที่เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยออกรถเพิ่มเติมนะคะ ใช้ในกิจการ อันนี้พาดูภายในนะคะ ข้างในนี้จะเป็นเลดลอนทั้งหลังนะคะ ทั้งข้างๆ แล้วก็ที่พื้นด้วย แอร์เนี้ยเป็นยี่ห้อของโคเว อุณหภูมิภายในจะอยู่ที่-25 องศานะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายใน ของตัวตู้นะคะ ก็จะมีม่านกันความเย็นมาให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัวที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ที่เป็นการดัดแปลงช่วงล่างเราก็จะคืนบางส่วนให้กับลูกค้านะคะ นี่ติดตั้งไฟถอยไฟเลี้ยวให้ถูกต้องหมดเลยนะคะ ตามกฎหมายใช้ได้เลย อันนี้ก็รถเข้าอู่อยู่ประมาณ เกือบ 3 อาทิตย์นะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ได้ ดูช่วงล่างนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดสเปคช่วงล่างบรรทุกที่ 3 ตันนะคะ เดี๋ยวเก็บพาดูลูกค้าก็ใส่แม็กบรรทุกมานะคะ ฝั่งละ 3 แผ่น ใส่ชุดโช้คแล้วก็ชุดโช้คไขว้ด้วย คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพลาลอยนะคะ เป็นเพลาเดิม ลูกค้าบรรทุกไม่เกิน 3 ตัน ก็คือจะเป็นสินค้าที่เป็นอาหารสดและหมูสดเนาะ แล้วก็คันนี้ก็ใส่กระทะนะคะ เป็นกระทะบรรทุกขอบ 15 ใส่กับยาง XCD2 นะคะ ก็คือรองรับการบรรทุกเลย นี่ ความสูงของตู้นะคะเมตร90ภายในเมตร70แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถใช้ในกิจการ หรือรถที่ใช้รับจ้างวิ่งที่เป็นลักษณะนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าทักมาขอข้อมูลกับเกดเลยนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าอีซูซุก็จะมีส่วนลดให้กับลูกค้าเก่าของเราอยู่แล้ว10,000 บาทนะคะ แล้วก็เรื่องเอกสารแล้วก็อาชีพอยากให้ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลก่อนนะคะ แล้วก็ฝากเพจเกดด้วยนะคะอีซูซุปากช่องเซลเกตโทร 094-693-9878 เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเกดก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ